ไอ้หน้าปลาดุกเพื่อนคนนี้มันไปแอบมีเมียน้อยเว้ยตรงนี้นั่นนะครับ นี่คือการใส่ข้อจริงนึกออกไหมมันเกิดขึ้นจริงได้ นะครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้มาเป็น vlog นะคะ มาดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนแล้วก็จะมาพูดคอนเทนต์หัวข้อกันด้วยนะคะ กับพี่ลูกโป่งนั่นเอง อ่า นี่คือมาดูหนัง นะคะ มาเริ่ม
อ่ะไป
ไปไปไหนไปข้างล่าง
มา
วันนี้อยากสบาย
โอเคนะเดี๋ยวจะมาอธิบายหัวข้อหนึ่งนะครับเป็นกฎหมายเรื่องหนึ่งแล้วกันนะที่ เป็นมาตราที่สำคัญของกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
แล้วก็เป็นประเด็นที่สังคมชอบฟ้องร้องกันบ่อยมาก ไม่ว่าในเรื่องของโซเชียลหรือแม้กระทั่งเราเจอกับตัวอย่างเงี้ยเป็นปัญหาที่เราเจอกันแล้วกฎหมายตัวเนี้ยคือแบบว่าคนฟ้องกันเยอะด้วยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของความผิดฐาน
อ่า
หมิ่นประมาทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าองค์ประกอบที่มันจะเข้าฐานความผิดของหมิ่นประมาทเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะให้พี่ลูกโป่งอธิบายให้ฟังนะคะ พี่ลูกโป่งอธิบายหน่อยค่ะ
อ่ะโอเคครับก็ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับเป็นความผิด ที่อยู่ในวิชากฎหมายอาญาสามนะครับซึ่งเด็กที่คนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้เรียนนะครับกฎหมายอาญาสามเนี่ยจะอยู่ในอ่าเป็นจะเป็นวิชาของปีสามนะครับจะเป็นรหัสสามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาเรียนกฎหมายอาญาสามได้ผมบอกก่อนนะว่า ควรที่จะเรียนกฎหมายอาญาหนึ่งมาก่อนนะครับเพราะว่ากฎหมายอาญาหนึ่งจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายอาญาสามอ่ะอันนี้เกริ่นก่อนว่าหมิ่นประมาทมันอยู่ในไหน นะครับซึ่งกฎหมายอาญาสามเนี่ยความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะอยู่ในฐานความผิดหนึ่งนะครับที่เป็นความผิดต่อเสรีภาพและชื่อเสียง ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะเป็นความผิดต่อชื่อเสียงนะครับซึ่งอยู่ใน part ของส่วนกฎหมายภาคความผิดในเป็นกฎหมายอาญานะภาคความผิดนะครับ กฎหมายนะครับฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะอยู่ในมาตราสามร้อยยี่สิบหกนะครับมาตราเนี้ยเขาจะอธิบายแบบคร่าวๆง่ายๆว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นการเสียชื่อเสียงด้วยประการใดก็ตาม ใช่ป่าวะ โดยจะเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงนะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษนะครับซึ่งความผิดฐานนี้ถ้าอธิบายง่ายๆคือเป็นความผิดฐานที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าเราอ่ะ ให้นึกถึง feeling นี้ สมมติว่าเราไปนินทานินทาใครสักคนกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยการที่เราไปนินทาคนนั้นโดยการแบบ
อ่าฮะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของคนคนนั้นแล้วอาจจะทำให้คนคนนั้นที่เราไปนินทาใส่เนี่ย ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็คือผิดฐานหมิ่นประมาทได้แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูข้อจริงเป็นเรื่องๆไปนะครับความผิดฐานหมิ่นประมาทในจุดสำคัญคือการใส่ความนะครับ การจะหมิ่นประมาทได้เนี่ยนะครับจะต้องมีการใส่ความก่อนนะครับซึ่งคำว่าใส่ความมันก็คือการใส่ข้อเท็จจริงบวกกับยืนยันข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีสองอย่างนะก็คือมันต้องเป็นข้อเท็จจริงก่อนนะคำถามคือผมอยากให้ทุกคนลองคิดง่ายๆนะครับคำถามคือว่า ถ้าเกิดผมบอกทุกคนว่าเฮ้ย ไอไอหน้าปลาดุกนะผมด่าเพื่อนผมไอหน้าปลาดุก
ไอ้หน้าปลาดุก
นะครับ คำถามคือไอ้คำว่าหน้าปลาดุกเนี่ย มันสามารถเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงว่าหน้าปลาดุกเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าเออมันเป็นเรื่องจริงได้ไหมคำว่าข้อเท็จจริงคือมันเป็นเรื่องจริงได้หรือเปล่า นะ คำตอบก็คือว่า ถ้าเรามาพิจารณาคือ หน้าปลาดุกใครมันจะหน้าปลาดุกได้วะคนมันก็ต้องหน้าเหมือนคนนึกออกไหมมันไม่มีทางที่คนนั้นจะหน้าเหมือนปลาดุกได้จะหน้าเป็นปลาดุกเลยอ่ะได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นกรณีนี้มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับแต่ก็อาจจะไปผิดฐานดูหมิ่นอะไรอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าพิจารณาแค่หมิ่นประมาทเนี่ยคนนั้นจะไม่ได้ผิดฐานหมิ่นประมาทเพราะไม่ถือว่าเป็นการใส่ความการใส่ความจะต้องเป็นข้อเท็จจริง เมื่อไม่ใช่ข้อจริงก็ไม่ถือว่าเป็นการใส่ความเฮ้ยถ้าเกิดยกตัวอย่างอีกแบบหนึ่งสมมุติเราเอาข้อเท็จจริงมาเลยอ่ะเฮ้ย อ่าเราอาจจะเป็นนินทาคนคนหนึ่งกับเพื่อนเราถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงนะแต่คือข้อเท็จจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือมันก็คือข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงได้คนฟังแล้วรู้สึกได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงได้ นี่เขาเรียกว่าข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ความคือการใส่ข้อเท็จจริงตรงนี้เข้าไปและยืนยันว่าสิ่งนี้มันคือเรื่องจริงยืนยันว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเฮ้ยคนนี้มันมันเฮ้ยไอ้ไอ้เพื่อนคนนี้มันไปแอบมีเมียน้อยเว้ยตรงนี้นั่นนะครับ นี่คือการใส่ข้อเท็จจริงนึกออกไหมมันเกิดขึ้นจริงได้ นะครับและยืนยันข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ
อ๋อ
อันนี้คือคำว่าใส่ความเห็นไหมการหมิ่นประมาทมันต้องใส่ความและจะต้องเป็นการใส่ความต่อใครครับต่อบุคคลที่สามเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดกันสองคนอ่ะด่ากันสองคนด่าต่อหน้ากันอ่ะ ก็ไม่ผิดมันจะต้องมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องด้วยอ่าสมมุติว่า อ่าผมมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเนี่ยสามคนมีผมอยู่ในนั้นหนึ่งคนมีเพื่อนอีกสองคนนะครับเพื่อนคนแรกอาจจะเป็นไอกอเพื่อนคนที่สองเป็นไอขอแล้วผมก็ไปนินทาไอกอให้กับไอขอฟัง แบบเนี้ยมันต้องมีบุคคลสามคนและจะต้องมีการใส่ความต่อบุคคลที่สามในเรื่องของบุคคลที่สองเออพอพูดงี้ปุ๊บงงใช่ไหม <laughs> นะครับแต่ลองคิดดูดีมันเปรียบเทียบกับการที่เราไปนินทาคนอื่นนะครับถ้าให้พูดกันง่ายๆนะครับ
เอาง่ายๆเคยมีคนถามว่าสมมติว่าถ้าเกิด ยืนกันอยู่สองคนแล้วคนคนนั้นพูดไม่ดีกับเราหรือว่าเราว่าเอ้ยเหลี่ยมนะหัวหมอนะอะไรอย่างเงี้ยเราไปพูดอะไรสักอย่างแล้วบอกว่าหัวหมอนะเนี่ยเหลี่ยมนะเนี่ยถามว่าผิดหมิ่นประมาทไหมซึ่งเราต้องดูองค์ประกอบของกฎหมายก่อนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าการกระทำที่พูดต่อบุคคลที่สามโดยการใส่ร้ายผู้อื่นก็คือเขาพูดต่อหน้าเราอันนี้ไม่ผิดนะคะเพราะว่าไม่ครบองค์ประกอบนั่นเองเนาะอันนี้อย่าหลงประเด็นนะ
มันต้องมีคนบุคคลสามฝ่ายนะครับ
อ่าฮะ
แต่ก็อาจจะไปผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าอันนั้นก็เราค่อยว่ากันแต่ว่า
อ่าใช่
ถ้าหมิ่นประมาทก็คือจะต้องเป็นประมาณนี้และ อีกอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือคำพูดนั้นจะต้องเป็นคำพูดที่ทำให้บุคคลที่โดนดูหมิ่นเนี่ยนะครับ เสียหายได้เสียชื่อเสียงได้ถูกดูหมิ่นได้ถูกเกลียดชังได้นะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องที่เราไปใส่ความก็คือไปพูดข้อเท็จจริงต่อบุคคลอื่น ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องในทางบวกอ่ะ บุคคลที่ถูกใส่ความนั้นมันก็ไม่ได้เสียหายถูกไหมพอไม่ได้เสียหายปุ๊บมันก็จะถือว่าหมิ่นประมาทไม่ได้ เออสมมุติผมไปชมอ่าเพื่อนคนนึงให้เพื่อนอีกคนนึงฟังอ่ะผมไปชมว่าเอ้ยคนเนี้ยแม่งเรียนโคตรเก่งเลยแม่งนู่นนี่นั่นว่ะอะไรเงี้ยคือแบบพูดในทางบวกมันก็หมิ่นประมาทไม่ได้เพราะถึงแม้จะเป็นการใส่ความใส่ข้อเท็จจริงเหมือนกันนะเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงเหมือนกันเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่สามเหมือนกันแต่มันไม่ได้ทำให้บุคคลที่สามเนี่ยเสียชื่อเสียงได้ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ก็ไม่ถือว่าหมิ่นประมาทนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอ่าคร่าวๆแล้วกันของหมิ่นประมาทจริงๆยังมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะนะครับถ้าใครแบบว่าเอ้ยอ่านหนังสือเรื่องนี้แล้วงงนะครับหรือว่าฟังเรียนกับอาจารย์อะไรแล้วงงสามารถไปอ่าลงคอร์สติวกฎหมายอาญาสามได้นะครับอันนี้ผมทำติวไว้หมดแล้วในคอร์สเนี่ยจะอธิบายละเอียดละเอียดกว่าที่พูดนี้เยอะนะครับแล้วก็มียกตัวอย่างอะไรแบบเป็นแบบเยอะเยอะกว่าที่พูดตอนนี้เยอะทุกคนจะเข้าใจได้มากกว่าแล้วจะเห็นภาพรวมทั้งหมดของกฎหมายอาญาสามด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเด็กนิติคนไหนที่แบบ งงในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอาญาสามความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือความผิดฐานอื่นที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญาสาม ก็ไปลงคอร์สติวเพิ่มได้นะครับเป็นคอร์สต่อชีพนะ
อ่าฮะ
ประมาณนี้
ซึ่งคอร์สของเราจะเป็นคอร์สตลอดชีพนะคะทุกคนสามารถดูเรียนทบทวนได้ตลอดชีพอย่างที่บอกไม่มีการลบคลิปนะและที่สำคัญนะมีเอกสารประกอบการเรียนให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงจุดไหนสามารถปรึกษาได้นะคะซึ่งตัวเนี้ยมันเหมาะมากเลยแล้วถ้าเกิดเราซื้อไปอ่ะมันมีการอัปเดตแก้ไขกฎหมายให้ด้วยนะคะกรณีถ้าเกิดอนาคตมีการแก้ไขกฎหมายก็มีการอัปเดตให้ด้วยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มยิ่งซื้อไวยิ่งเออเขาเรียกว่าไงอ่ะยิ่งซื้อไวยิ่งคุ้ม
ยิ่งซื้อไวยิ่งคุ้มอ่ะเพราะว่ายิ่งยิ่งได้ราคาที่ดีที่สุด
อ่ายิ่งคุ้ม ใช่
แบบนี้แล้วกัน
ก็อย่าลังเลเลยถ้ารีบถ้าลงทะเบียนวิชานี้อยู่ก็สามารถลงได้คอร์สกฎหมาย อา สาม แต่ถ้าเกิดสำหรับมหาลัยอื่นอาจจะชื่อว่าความผิด
เป็นอาญาภาคความผิดที่เป็นลักษณะที่สิบ
อ่า
ยันจบอืม
อ่าประมาณนี้นั่นเองนะคะ
โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง
อ่าฮะ
Tiger Rabbit Law
และเฟิร์น Tiger and Rabbit Law นะคะขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ อ่ะลืมบอกไปว่า <laughs> ช่องทางการติดตามเพิ่มเติมของพวกเราก็จะมีทั้ง Facebook ไอ จี TikTok Lemon Egg นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดสามารถเพิ่มเพื่อนได้ถ้าเกิดจะสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยวเราจะมีไว้ที่ใต้คลิป description นะคะกดเข้าไปดูรายละเอียดกดเข้าไปสอบถามได้นะคะก็ประมาณนี้นะ